อ่ารับตังค์
แล้วเทให้เพชร รักแค่ไหนเทแค่นั้น
เฮ้ย
เออ
มาเท
เดี๋ยวก่อน
ขวดมากเลยเนี่ย
ครึ่งขวดเลยครึ่งขวด โอ้ย
โอ้รักมากเลย
โอ้
มา
เฮ้ยเขารักพี่ขนาดไหนเนี่ย
หมูเอาใหม่ปะหมู เอาใหม่ปะ
เพชรเป็นงาน
เหมือนรอมานานเลยเฮีย
ครับ
อ่ะพี่ตาม
ตาม ตาม
อย่าเยอะนะกินเหล้าไม่ได้ ตามน้ำหนักหนัก
อ๋อตามเดี๋ยวตามตามต้องดูแลงาน
ต้องดมก่อนด้วย
ดมก็เมาแล้ว
คิดว่ากินแบน
อะไรของ
เอาก้อนเอาเลยโอ้ยจิ๊บ
บีบจมูกด้วย
บีบจมูกด้วย
ไม่เมาหรอก
กินยาจีน
พันหนึ่ง
กินยาจีนนะ
เอางี้ เอางี้เปล่าเฮ้ยพวกมึงรวมมาคนละร้อยเดี๋ยวกูกินให้ดู คนละร้อยรวมมา
อ่ะ
เต็มแก้วนะ ได้ ยอมเสีย
ยอมเสีย
อ่ะเอาแล้วนะ
เทนี่เร็ว
ยอม
มาเดี๋ยวกูเติมให้อีกห้าร้อยด้วย มาคนละร้อย
เฮ้ยเต็มแก้ว
เฮ้ยเต็มแก้วไม่ไหว
เอาไป
ไม่ไหวไม่ไหว
รักรักมากรักมาก
พอพอพอแค่นี้พอเดี๋ยวมาร้องไห้
พอเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
เฮ้ยพี่กันรอแป๊บนึงพี่กัน เดี๋ยวไปเอาตังค์ก่อน
เออเอา
ไอสัตว์แก้วนี้พันหนึ่งกูแป้งหนึ่งด้วยเสียอีกพันนี้กูต้องทั้งจับตูดทั้งล้วงทั้งอะไรฮะ
เอา
ใครยังไม่เคยเห็นพี่กันเมาเฮ้ย
เฮ้ยพี่กัน
เฮ้ยแล้วก็ท้า
เฮ้ย
แล้วก็ท้าคนอื่น
สปิริตสปิริตสปิริต
เอาออกนิดเอาออกนิดนึงได้ป่ะไม่ได้เขาบอกเทเทเหล้าแล้วห้ามเทออก
อ่า
อ่าได้อันนี้เอา
อ่า
เฮ้ย
โอ้โห
แก้วนี้ได้ไหม
ไม่มีใครเติมเหรอ เอาจอยไม่ใส่เลยใส่ไปแล้ว
เข้าหนึ่งพันหนึ่ง
อ่ะ
เอาออกทำไมแน่
เอากินก่อนกินก่อนระหว่างเก็บตังค์
โอ้ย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  ปวดสาด
ท้าผิดคนแล้ว กูทำขำมาหกปี
สวนสวนสวน
ไม่ไหวนอนนี่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพิธีกรพูดไม่รู้เรื่อง
ไม่ต้องเทออกมาไม่ได้มาร้อยไหม
ไม่ต้องเอาขวดออก
เทเลย